สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพชรก็จะพาทุกคนมาซื้อวัตถุดิบไปทำเมนูห่อข้าวไปทำงานนั่นเองนะคะคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราไปซื้อของใช้กันนะคะเพชรก็จะแยกเป็นสองคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะคะมารอติดตามชมท้ายคลิปนะคะว่าวันนี้เราใช้งบไปเท่าไหร่นะคะวัตถุดิบในวันนี้นะคะที่เรามาซื้อนะคะเราก็จะกินให้ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เราค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเราก็จะมาช่วยกันประหยัดนะคะทุกคนเพชรก็ไม่แน่ใจนะว่าเราจะกินถึงหรือเปล่าเดี๋ยวเพชรจะอัปเดตให้ดูนะคะซึ่งเพชรจะบอกว่าทำวิธีนี้แล้วเพชรรู้สึกว่ามันประหยัดจริงๆนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าเพชรจะทำเมนูอะไรบ้างช่วงนี้เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปกินนะคะเราก็จะกินบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้กินทุกวันนะคะก็จะอาจจะทำเป็นคลิปอาหารเป็นส่วนมากนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามรับชมให้ด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะเดี๋ยวเพชรจะพามาดูนะคะว่าเราได้อะไรบ้างนะคะก็จะได้น่องไก่ติดสะโพกนะคะก็จะได้หมูสับแล้วก็จะเป็นอกไก่ค่ะแล้วก็จะเป็นปลาซาบะปีกไก่เต็มนะคะแล้วก็จะเป็นขาไก่หรือตีนไก่นั่นแหละค่ะก็สันนอกหมูนะคะแล้วก็จะเป็นปลาทูสดค่ะทุกคนพอเรามาถึงห้องแล้วนะคะเราก็ต้องรีบนะคะต้องรีบเอาเข้าตู้เย็นนะคะเพราะว่ามันเป็นของสดซึ่งถ้าเราไว้ข้างนอกนานนะคะเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่นนะคะแล้วเวลาเราทำอาหารมันจะไม่อร่อยนะคะเพชรก็จะแยกทุกอย่างนะคะใส่ถุงนะคะถ้าใครมีถุงสีหรือกล่องยิ่งดีเลยนะคะแต่เพชรไม่มีนะคะเพชรก็จะใส่เป็นถุงแกงค่ะทุกคนเหมือนเราจะทำกินแค่ไหนนะคะเราก็จะใส่แค่นั้นนะคะเพชรเคยซื้อมาแล้วก็ใส่แบบนี้เลยเนาะแล้วทีเนี้ยเวลาเราจะเอามาทำกินนะทุกคนเราต้องมาละลายทั้งหมดอะรอบนี้นะคะเพชรก็จะใส่เป็นแยกเป็นถุงนะคะเราจะทำกินแค่ไหนเราก็จะใส่แค่นั้นนะคะทำเป็นมื้อๆไปของสดที่เราซื้อมาวันนี้นะคะเพชรก็จะไม่ได้ล้างนะคะเพชรก็จะมาล้างตอนที่เราจะทำกินนะคะเพราะว่าเราก็ต้องมาละลายน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะเราก็จะล้างในตอนนั้นเลยนะคะเพชรก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายในวันนี้นะคะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนก็หมดประมาณหกร้อยกว่าบาทก็ถือว่าก็ไม่มากไปก็ไม่น้อยไปนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงหนึ่งเดือนหรือเปล่าเดี๋ยวเพชรจะทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะเพชรก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมคลิปของเพชรจนจบเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเพชรจะพาทุกคนไปทำเมนูอะไรสำหรับวันนี้เพชรขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า